ครับวันนี้เราก็มาดูอำเภอโกสัมพี ก็เป็นอำเภอของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ติดกับอำเภอวังเจ้า จังหวัดตากนะครับ ลักษณะก็อยู่ ตามถนนเส้นพหลโยธินที่ขึ้นไปเชียงใหม่นะครับ อำเภอนี้ก็ทำ นาทำไร่อ้อยแล้วก็ ทำสวนข้าวโพดนะครับ ก็เป็นอำเภอที่ บ้านกระจายกระจายกันนะครับ นี่ก็จะเข้า ถึง ส่วนราชการของอำเภอโกสัมพีนะครับอยู่ด้านหน้าหนึ่งกิโล จะเป็นสถานีตำรวจแล้วก็โรงพยาบาล โกสัมพีนะครับ ด้านซ้ายถ้าลงมาจากเชียงใหม่ก็จะเป็น ส่วนราชการของอำเภอโกสัมพีนะครับ ด้านหน้านะครับ นะ ส่วนราชการนะครับของการ บริหารส่วนตำบลโรงพยาบาลสถานีตำรวจอยู่ด้านซ้ายมือ นี่ครับที่ทำการอำเภอโกสัมพี นะ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นอำเภอที่ ไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ สถานที่ราชการกับตัวตลาดอยู่คนละที่กันนะครับ อำเภอโกสัมพีนี่ส่วนใหญ่ก็จะ มีของขายก็คือ มะม่วงนะครับเช่นมะม่วงอกร่องมะม่วง น้ำดอกไม้ มะม่วงกินสุกต่างๆก็จะมีวางขายข้างทางนะครับสำหรับ อำเภอ โกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ถ้าใครเดินทางมาทางเหนือ ผ่านอำเภอนี้ก็คิดว่า อำเภอ อำเภออาจจะไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าก็มีความสำคัญ นี่ก็มีมูลนิธิ ของสมเด็จพระราชินีรัชกาลที่เก้า หมู่บ้านป่าสักรักน้ำนะครับ โอเคก็จบสำหรับ อำเภอโกสัมพีนคร อำเภอหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชร อยู่บนเส้นทางหมายเลขหนึ่งที่จะขึ้นเหนือนะครับ